เพื่อน
ไปเพื่อน
วันนี้ยิ้มจะมาร้องเพลงให้ฟัง อ่ะขอหนึ่งเพลง
เราซื้อไม่ไงแดงตอนสิกชาสัมพันธ์ส่วนกระจายข่าวสารพวกแกป่าเธอนั้น เป็นหน่วยสอนน้ำสอนนั้นนั้นทั่วบ้านยืนหนึ่งในวงการว่าวขึ้นอยู่ทนตอนคอยเรียนมาสายดีเกสอนผู้สาวบากสอนแม่ลูกจะได้จบบ่บ่ต้องคอยเรียนจบเรียนคนนี้อ่านบ่ไม่สิเฮ็ดงานบ่ คือนอนเป็นมือแท้ว่ามาเป็นจังใดแล้วไม่ใช่อันนี้แม่คือมาอยากนำแท้ชีวิตของบูดถือเก่งเว้าเก่งเส้นรู้ทุกวันยังจะได้เอสะอื่นระวังไว้ไม่ใช่แดง
ตบมือ เพื่อนๆฟังรู้เรื่องหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาบอกน้องยิ้มด้วยนะ อันนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
แม่ยายเดียงไง
อืม